สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับสุภาพชนทุกท่านสู่ช่องยกระดับจิตใจก็คือการยกระดับจิตวิญญาณเป็นการกระตุ้นจุดประกายให้จิตวิญญาณของเราตื่นรู้ครับในการที่จะปฏิบัติกระทำความดีตั้งแต่ขั้นพื้นฐานสามัญจนมีความดีที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆตามที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสสอนเอาไว้การปฏิบัตินั้นไม่มีอะไรยากเลยถ้าเราทำความเข้าใจตามแบบที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้สอนพวกเราเอาไว้ถ้าเราเข้าใจมันก็จะนำไปสู่การที่เราจะมีใจอยากจะปฏิบัติถ้าเราไม่เข้าใจแล้วก็มีความเข้าใจผิดว่าการปฏิบัติธรรมกรรมฐานนั้นแหมยากเหลือเกินมันก็จะทำให้เราไม่อยากทำเผลอๆกำลังใจเราหล่นวูบไปไปเผลอพลั้งในการกระทำความชั่วเขายิ่งไปกันใหญ่เลยครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันมาทั้งท่านที่ติดตามเก่าติดตามใหม่ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเลยครับก็เป็นธรรมดานะครับยิ่งคนติดตามเยอะยิ่งมีผู้คนมากมายก็มีลักษณะพฤติกรรมที่แตกต่างกันไป เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ติดตามช่องนี้เป็นคนเขาเรียกว่าผู้ติดตามพันธุ์แท้เป็นกลุ่มแท้นะครับที่เข้ามาติดตามแต่อาจจะมีที่ไม่แท้บ้างนะครับเข้ามาฟังแล้วเกิดความมันเคี้ยวมันในอารมณ์อยากจะเกรียนอยากจะปั่นป่วนก่อกวนอะไรก็ว่ากันไปตามกิเลสที่เขามีนะครับแต่ก็เตือนสตินิดนึงจะทำอะไรนั้นก็ขอให้ยั้งคิดมีสติไว้บ้างการกระทำผิดกฎกติกาชุมชนนั้นมีความผิดนะครับผมก็ได้ดำเนินการไปตามกฎกติกาของชุมชนในการรายงานแล้วก็มีการตรวจสอบด้วย เอ ไอ แล้วก็ เอ ไอ เสร็จแล้วมีอีกชั้นหนึ่งก็คือใช้คนในการตรวจสอบเขาจะมีคณะกรรมการภูมิภาคต่างๆที่ประจำอยู่ใน YouTube เนี่ยเขาตรวจสอบละเอียดครับแล้วก็ถูกปิดช่องไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วถ้าจะเปิดช่องใหม่นี้ไม่ใช่ว่าใช้ซิมเดิมเน็ตไลน์เดิมเนี่ยมาเปิดเปิดไม่ได้นะครับมันก็ต้องใช้ซิมใหม่นะครับแล้วจะทำไปแบบนั้นเพื่ออะไรให้มันยุ่งยากแค่มีความรู้สึกหมั่นไส้หมั่นในอารมณ์ก็มาพิมพ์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 นะครับก็เรียกว่ากุ้ยคีย์บอร์ดผมไม่ใช้คำว่านักเลงคีย์บอร์ดผมใช้คำว่ากุ้ยกระจอกคีย์บอร์ดนะครับที่จะเข้ามาปั่นป่วนนู่นนี่นั่นกระทำตนให้มีคุณค่าเข้าไว้ทำตนให้มีประโยชน์ต่อครอบครัว ต่อพ่อต่อแม่ต่อพี่ต่อน้องต่อลูกต่อเมียผมว่ามีประโยชน์มากกว่าถ้ากำลังใจยังไม่ถึงการทำความดีให้กับสังคมก็ควรที่จะ ระงับยับยั้งทำความดีแค่ในครอบครัวของตนก็เพียงพอแล้วนะครับทุกอย่างนะมันจะต้อง มีกฎกติกาเพราะฉะนั้นถ้ามีเข้ามาผมก็จะปฏิบัติตามกฎกติกานี่คือฐานเบานะครับการรายงานช่องเป็นเรื่องเบาแต่ ถ้ามีอะไรหนักกว่านั้นเนี่ยหรือมีการซ้ำซ้อนเข้ามาเนี่ยผมก็จะต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับมีโทษทั้งทางอาญาและทางแพ่ง ทางอาญาก็คือติดคุกทางแพ่งฟ้องแพ่งก็คือฟ้องค่าเสียหายเสื่อมเสียต่างๆได้อย่างแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าเราให้โอกาสที่ทำที่ฟ้องที่รายงานเนี่ยไม่ใช่ว่าผมมีความรู้สึกมันในอารมณ์แต่ผมต้องการสั่งสอนนะครับสั่งสอนผู้ที่เข้ามาเกรียนเข้ามาก่อกวนแบบไร้ประโยชน์นะฮะอันนี้เราก็รู้ครับผมเองก็รู้ว่าใครและใครให้ใครทำผมเห็นหน้าหมดแหละเพียงแต่ผมก็อยากจะแค่สั่งสอนแค่นั้นเองว่าอย่าประพฤติปฏิบัติอีกเลยรักษากำลังใจให้มันดีเท่านั้นพอครับพี่น้องเราที่เป็น เอฟ ซี พันธุ์แท้เนี่ยก็ติดตามนะครับฟังปฏิบัติทำความดีผมก็มีความชื่นใจแล้วก็รู้สึก มีความยินดีนะครับเพราะว่าทุกท่านเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจที่งดงามน่ารักครับผมพูดออกมาจากความรู้สึกในใจของผมเลยนะครับก็ท่านใดที่ อยากจะฟังอยากจะชมเรื่องราวอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วผมก็จะนำมาพูดมาคุยหากมันเกิดประโยชน์นะครับหากมันเกิดประโยชน์ วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งในวันที่บันทึกคลิปนี้หนึ่งกุมภาพันธ์ใกล้วันที่สามกุมภาพันธ์วันที่สามกุมภาพันธ์นั้นเป็นวันสำคัญอะไร ใครทราบบ้างครับวันที่สามกุมภาพันธ์นะครับท่านเห็นเสื้อห้อยด้านหลังนี้ก็คงจะทราบนะครับว่าเป็นวันอะไร ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับหลายๆปีที่ผ่านมาผมเองก็ค่อยๆทำคลิปไปเรื่อยๆแล้วก็พยายามที่จะนำประโยชน์สูงสุดมาให้ท่านผู้ชม สิ่งที่ผมนำมาพูดผมก็พยายาม คิดในสิ่งที่ผมปฏิบัติตามหลวงพ่อมาเนี่ยมันตกผลึกมันเกิดเป็นความคิดรวบยอด มีความเข้าใจดีแล้วก็นำมาแนะนำกันในเรื่องของการฝึกใจการฝึกใจนั้นถ้าเราไม่เริ่มลงมือฝึกเนี่ยเราก็จะไม่เข้าใจเลยนะครับไปไหนไม่ถูกหรอกไปฟังทางนู้นทีฟังทางนี้ทีไปเอาอารมณ์ของพระอรหันต์ท่านมานั่งคิดนั่งทำมันทำไม่ได้อย่างแน่นอนในความเป็นจริงมันทำไม่ได้ถ้าเราไม่เริ่มปฏิบัติ แล้วการปฏิบัตินั้นมันก็มีหลายระดับ เราไปศึกษาสังโยชน์ดูสังโยชน์มีสิบอย่างถ้าเราตัดสังโยชน์ได้สิบอย่างเราก็เป็นพระอรหันต์แต่ในความเป็นจริงเราไม่สามารถตัดได้ถึงสิบอย่างในเบื้องต้นเนี่ยทรงกำลังใจในด้านความดีตัดสังโยชน์สามอย่างแล้วก็ตั้งใจ ปรารถนาพระนิพพานตามที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำแนะนำไว้ถ้าเราปฏิบัติแบบนี้ไม่ต้องกังวลด้วยว่าเอ๊ะ ตายรอบนี้เนี่ยมันจะไปถึงพระนิพพานได้เลยไหม ไม่ต้องไปวิตกฟุ้งซ่านถึงขนาดนั้นเราแก้เฉพาะหน้าวันต่อวันในทางอารมณ์ของเราเรารู้ว่าอารมณ์จิตเราบกพร่องตรงไหนเราก็นำมาปรับปรุงแก้ไขตัดสังโยชน์สาม นะครับมันติดขัดตรงไหนก็นำมาพิจารณาดูนะเพียงเท่านั้นเอง เดี๋ยวกำลังใจเรามันเข้าสั่งตัดสังโยชน์สามได้ มีใจปรารถนาพระนิพพานตัวอื่นๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าหมูอย่างแน่นอนค่อยๆขยับขึ้นไปเองไม่ต้องไปเร่งรัดมันจิตของเรามันมีการพัฒนาโดยธรรมชาติของมันเองเพียงแต่ขอให้เรามีกำลังใจเขาเรียกว่ามีบารมีถ้าจิตของเรามีบารมีมีกำลังใจเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างกล้วยกล้วยแล้วเป็นกล้วยงอมง่ายกว่าการปลอกกล้วยงอมงอมเข้าปากครับผมกล้าพูดเลยนะถ้าเราปฏิบัติแล้วเราจะเข้าใจ ท่านที่เพิ่งผ่านเข้ามาพบหรือเลื่อนมาพบนะครับก็ ฟังค่อยๆฟังแล้วก็หรือย้อนไปดูคลิปเก่าๆว่าช่องนี้ทำเรื่องราวอะไรนะครับเป็นฆราวาสที่นั่งมาพูดมาคุยนะไม่ได้มาบ่นนะครับและการพูดนี้ก็มีสาระ ลึกของจิตใจจริงๆไม่ใช่ท่องตำรามาบ่นเปล่าเปล่ามันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์หรอกผมไม่ให้ท่านผู้ชมของผมขาดทุนอย่างแน่นอนถ้าตั้งใจฟังมีใจชอบมีศรัทธาในคำสอนแนวหลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วผมเชื่อว่าท่านได้กำไรมากโขอยู่นะครับแล้วก็ โอกาสที่ จะเจอช่องที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมกล้าพูดว่าอาจจะมีน้อยหรือผมอาจจะยังไม่พบก็ได้ส่วนใหญ่ก็จะเฝือจนเกินไปนะผมพยายามไม่ให้เฝือแล้วก็ พยายามนำให้ท่านได้เข้าใจแนวการปฏิบัติแบบที่มันเข้าถึงได้จริงๆแบบง่ายๆก่อนอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงบนพื้นฐานของความเป็นไปได้แล้วก็ทำอย่างไรให้ท่านได้เข้าใจและปฏิบัติกันง่ายๆก็คือแนว concept เนี้ยเป็นแนวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนั่นแหละครับมันไม่ใช่แนวของผมเพียงแต่ผมฝึกปฏิบัติมา มันตกผลึก มันก็เกิดเป็นความคิดรวบยอดผมก็นำมาพูดกับท่านผู้ชมนะครับก็ อยากให้ท่านผู้ชมของผมเนี่ยมี จิตใจที่สามารถหลุดพ้นออกจากกองทุกข์ในเบื้องหน้าได้ทุกข์ณปัจจุบันนี้ก็จะไม่ทุกข์มีความสุขได้นะครับความสุขในธรรมะความสุขในความดีเดี๋ยวบางบางท่านอาจจะเข้าใจว่า ถ้าคิดจะฝึกเป็นอรหันต์ต้องไม่รู้จักสุขต้องไม่รู้จักทุกข์เอาเสร็จกันนะครับนิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนั่นพระอรหันต์ท่านอยู่บนดินแดนพระนิพพานพระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นความสุขแต่มันเป็นความสุขด้านกุศลไม่ใช่ความสุขแบบโลกโลก นะเป็นความสุขด้านกุศลอ่ะเรามาเริ่มต้นวันนี้สักนิดหนึ่งในเรื่องของความเมตตาความเมตตาตัวนี้สำคัญมากครับ ความเมตตาสำคัญมากถ้าเราขาดซึ่งความเมตตาจริงๆอารมณ์ความเมตตามันไม่เกิดขึ้นกับในใจของเราเนี่ย เราจะไม่มีวันเข้าใจหรอกว่าความเมตตาจริงๆมันคืออะไรเราก็ได้แต่ท่องกันพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเราก็ท่องกันเด็กอนุบาลประถมหนึ่ง สอง สามก็ท่องได้ถ้าเราสอนเขาแต่ทำอย่างไรจะให้จิตของเรามันเข้าไปสัมผัสรับรู้สึกถึงความเมตตาจริงๆเรามันก็ต้องเข้าสู่กระบวนการค่อยๆฝึกนะถ้าจิตเรามันหยาบกระด้างหยาบช้ามากเราก็ค่อยๆฝึกทรงกำลังใจในด้านความดีก่อนฝืนอย่างเช่นการให้ทานเห็นสัตว์เห็นอะไรก็ฝึกให้ทานไว้เดี๋ยวกำลังใจของเราเนี่ยมันจะค่อยๆอ่อนลงไปเองนะครับมันจะค่อยๆลดการพยศ ส่วนใหญ่แล้วกำลังของกำลังใจของคนเนี่ยผมใช้คำว่าคนนะครับไม่ได้ใช้คำว่ามนุษย์กำลังใจของคนเนี่ยใหม่ๆมันกระด้างมันพยศ มันมีอัตตาแน่นไปหมดนะครับมีอัตตาแน่นไปหมดแล้วก็ค่อยๆฝึกกัน เมตตาเราจะฝึกได้อย่างไร นี่วันนี้ผมก็จะขออนุญาตยกตัวอย่างเล่าถึงประสบการณ์ความเมตตาในสนามรบยุทธการ ช่องบก ตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีมาสักหนึ่งตัวอย่างว่าเอ๊ะอยู่ในสนามรบเนี่ยมันฝึกความเมตตาได้เลยเหรอมันมีแต่อาวุธยุทโธปกรณ์รบราฆ่าฟันความเครียดแค้นห้ำหั่นชิงชังในความเป็นจริงมันไม่ใช่ นะครับความเป็นจริงมันไม่ใช่ นะ ฝ่ายเราก็ปกป้องขับไล่ผลักดันฝ่ายเขาก็คุกคามรุกรานเข้ามาเราก็ทำไปตามหน้าที่ของเรา หน้าที่เรามีอะไร ผลักดันกองกำลังต่างชาติตามยุทธวิธีก็ต้องปฏิบัติไปตามขั้นตามตอนแต่อารมณ์ใจของเราก็ส่วนหนึ่งในการเหนี่ยวไกปืนใช้อาวุธต่างๆก็ส่วนหนึ่งแต่กำลังใจของเราไม่ได้มีความสุขในการกระทำแบบนั้น แต่เราทุกอย่างต้องทำไปตามหน้าที่เพื่อปกป้อง ผืนแผ่นดินไทยสถาบันชาติทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนแผ่นดินก็จึงเรียกว่าชาติรวมไปถึงประชาชนด้วย ศาสนา พุทธศาสนาหรือศาสนาใดๆที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทยนะครับ พระมหากษัตริย์สถาบันสูงสุดที่เรามีความเคารพกราบไหว้ กันมาโดยตลอดนะครับนี่คือสถาบันเพราะฉะนั้นเราปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เราจึงต้องปฏิบัติไปตามหน้าที่ใครจะมองว่า มีความโหดเหี้ยมแล้วทำบาปทำกรรมมันก็แล้วแต่การมองนะครับเราต้องทำไปตามหน้าที่ถ้าเราไม่ทำแบบนั้นประเทศชาติของเราก็คงไม่ได้อยู่มาจนถึงทุกวันนี้ คำขวัญของหน่วยของผมเนี่ย ชาติศาสนาองค์พระมหากษัตริย์เป็นมิ่งขวัญของฐานพรานตายเสียดีกว่าที่จะละทิ้งหน้าที่แต่กำลังใจเราก็ส่งไว้อีกส่วนหนึ่งนะครับไม่ใช่ทำด้วยความเครียดแค้นเราทำไปตามหน้าที่ผมจะย้ำอยู่เสมอทุกอย่างทำไปตามหน้าที่แล้วมีอยู่วันหนึ่งนะครับผมจะเล่าถึงความเมตตา อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับชีวิตคนอะไรนะครับเป็นเกี่ยวกับชีวิตสัตว์ วันหนึ่งที่ผมว่างเว้นจากภารกิจตอนนั้นผมก็เข้าไปประจำยึดถ้ำบอนได้แล้วที่จะเข้าไปพิสูจน์ทราบเนินห้าศูนย์ศูนย์เนินห้าร้อยเนี่ยก็ตั้งฐานปฏิบัติการส่วนแยกสิบสี่ เฉพาะกิจพรานไพรก็มีจู่โจม เก้าสี่แปดจู่โจมเก้าห้าห้าและจู่โจมเก้าศูนย์เก้ารวมสามกองร้อยจู่โจมเนี่ยอยู่ขึ้นตรงอยู่กับส่วนแยกสิบสี่นะครับโดยท่านหัวหน้ากิติเทพค่ายปักธงชัยเราไม่เรียกยศนะครับเพราะว่าค่ายเราต่อสู้กับ ภัยคอมมิวนิสต์มาโดยตลอดจะไม่เรียกชื่อจริงไม่เรียกนามสกุล แล้วก็ไม่เรียกยศก็คือจะเรียกหัวหน้าหรือเรียกชื่อหลอกอะไรกันไปเลยก็ท่านหัวหน้ากิติเทพ ท่านก็เดินสวนกับทีมพวกผมเนี่ยก็จะมีรุ่นพี่ด้วยผมก็รุ่นน้องวันนั้นก็สวมเสื้อยืดแล้วผมก็มีแพ็คกระสุนปืนอาก้าระเบิด เอ็ม ยี่สิบหก สี่ลูกอยู่ที่แพ็คกระสุนเนี่ยก็เตรียมพร้อมที่จะ ไปดูรุ่นพี่เขารุ่นพี่เขาไปไหนกันครับเขาไปล่า ไปล่าแลนตัวแลนเอามากินทีนี้ท่านหัวหน้าส่วนแยกเนี่ยท่านหัวหน้ากิตติเทพเจียนสุมัยขออนุญาตเอ่ยนามท่านก็เดินสวนลงมาจากถ้ำบอลผมก็เดินขึ้นไปแล้วท่านก็หยุด ยืนพูด ต่อหน้าผมว่า พวกเอง ห้ามไปล่าสัตว์ อาหารเรามีอยู่แล้วผมจำประโยคนี้ได้นี่ท่านมีความเมตตาสูงมากแล้วโดย นิสัยส่วนตัวในใจผมแล้วเนี่ยผมก็ไม่ทำลายชีวิตสัตว์นะครับเขาเป็นสัตว์ที่มีความบริสุทธิ์อยู่แล้วเขามีวิถีชีวิตของเขาแต่ที่ผมไปเนี่ยผมไม่ได้ไปล่า ผมตามรุ่นพี่ไปดูว่าเขาไปทำกันยังไงรุ่นพี่เนี่ยเป็นคนท้องถิ่นภาคอีสานนักรบรุ่นกระทิงแดงปีสองสี่เขาค้อนะครับทั้งนั้นเลยแต่เขาก็รักผมผมก็ รับปากท่านหัวหน้าครับ ก็ผมก็ไม่ได้ล่าเนี่ยแต่ผมก็ไปกับเขาพอไปเห็นเขาทำบ่วงคล้องคอแลนตัวใหญ่มากครับตัวใหญ่ผมก็ มีคาถาอยู่บทหนึ่งครับก็ท่องเอาไว้นานแล้วล่ะเป็นคาถาช่วยชีวิตสัตว์ผมก็ภาวนา บ่วงนั้นหลุดออกจากคอ บ่วงเข้าคอไปแล้วแต่มันหลุดออกมาได้ยังไงเหมือนเล่นกลมันก็แปลกจนรุ่นพี่ท่านเนี้ยเป็นเซียนจับตัวแลนเนี่ยเขาบอกเฮ้ยวันนี้มันเป็นอะไรวะ ทำไมจับไม่ได้ทุกวันจับได้สองตัวสามตัวตัวใหญ่ๆทำบ่วงไม้ยาวเลยแต่วันนั้นผมไปด้วยแล้วผมก็ใช้คาถาช่วยตัวแลนช่วยสัตว์ ยังไงยังไงสี่หนห้าหนบ่วงที่มันเข้าคอแล้วก็ตุก บ่วงมันหลุดออกมา ไอ้ตัวแลนนี่ก็ไม่ไปไหนครับมันก็อยู่นิ่งๆจนสุดท้ายมันก็วิ่งเข้าซอกหินภูเขาไปเลยเพราะตรงนั้นมันเป็นพลานหินด้านข้างก็จะเป็นซอกเขาซอกอะไรเยอะแยะไปหมดด้านบนนี่เต็มไปด้วยสะเก็ดปืนใหญ่นะครับที่มันเขายิงลงมาทั้งฝ่ายเรายิงฝ่ายเขายิงมาตกแต่ที่ผมไปตั้งฐานกันเนี่ยตั้งฐานอยู่ในถ้ำด้านล่างแล้วก็วางกำลังไว้โดยรอบ วันนั้นสรุป รุ่นพี่ทั้งสี่ห้าท่านนั้นก็ไม่ได้ตัวแลนเลย นะฮะเพราะว่าผมช่วยตัวแลนเอาไว้จะเป็นเหตุบังเอิญหรือจะเป็นเพราะคาถาหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนี่ไงครับเขาเรียกว่าความเมตตาที่มีอยู่ในจิตของเราเนี่ยเราสามารถทำงานได้แม้แต่อยู่ในสนามรบนะฮะไอ้คาถาตัวเนี้ยผมเคยบอกไป ในคลิปเก่าๆหลายปีมาแล้วว่าจะภาวนาและสามารถช่วยชีวิตสัตว์ได้อย่างแน่นอนหลังจากช่วยชีวิตสัตว์แล้วไปตักบาตร มันเป็นกุศลนี่แหละพลังของความเมตตาที่นำมาพูดนี้ไม่ใช่ว่าจะนำมาพูดอวดแหมเป็นคนดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับไม่ใช่อวดเพียงแต่พูดให้ฟังว่า ขนาดอยู่ในสนามรบเนี่ยเรายังนำความเมตตามาใช้ได้แล้วถ้าเราอยู่ในแนวหลังแบบในสังคมแบบนี้ สบายๆเลยอะทำไมเราจะนำมาใช้ไม่ได้นะครับสิ่งใดที่มันเกิดประโยชน์เราก็ควรที่จะปฏิบัติให้มันเคยชินก็คือความดีตั้งแต่ขั้นพื้นฐานสามัญแล้วก็ค่อยๆขยับสภาวะจิตของเราให้มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วใจของเรามันก็จะเคยชินมันจะกลายเป็นเรื่องทรงฌานนั่นเองนะครับมันก็เรียกว่าทรงฌานและอารมณ์ของคนที่ทรงฌานเนี่ยทรงในด้านความดีอยู่ทุกลมหายใจพวกนี้ผีสางนางไม้เทวดานางฟ้าพรหมครูบาอาจารย์พระอรหันต์ท่าน ท่านจะเมตตาให้ความรักกับเราและจะคอยคุ้มครองเราเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมว่าจะนำมาพูดเรื่องหนึ่งเรื่องที่ผมรอดตายมานะครับเรื่องที่ผมรอดตายมาทั้งๆที่ เป็นเรื่องที่ไม่น่ารอดมันเป็นไปได้อย่างไร เดี๋ยวเอาไว้คุยกันคลิปหน้าดีกว่าคลิปนี้ก็มาคุยเรื่องตัวอย่างของความเมตตาเนี่ยเราต้องฝึกให้มันเคยชินนะฮะทีนี้เห็นน้องๆในยุคปัจจุบันเนี่ย ขอแถมท้ายสักหน่อย ยุคปัจจุบันเนี่ยบางที อยากจะเข้าเพื่อนถ้าเราไม่เกเรถ้าเราไม่ไปทำร้ายใครเพื่อนไม่ให้เข้ากลุ่มเพื่อนไม่ยอมรับอันนี้มันเป็นความคิดที่ผิดนะครับอย่าไปคิดปฏิบัติแบบนั้นเลยทำอย่างไรรวมตัวกันจะสร้างสรรค์สังคมนู่นไปเก็บขยะไปทำสะอาดไปลอกท่อไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เขามีความทุกข์ความลำบากที่เขาไม่มีที่อยู่ที่อาศัยก็ไปปลูกเพิงปลูกอะไรนู่นมันมีประโยชน์ไม่ใช่ไปรวมตัวตีกันนะไปสร้างก่อคดีอาชญากรรมผิดกฎหมายแล้วพอถูกตำรวจจับขึ้นมาก็ทำเป็นสำนึกได้มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยผู้ปกครองพ่อแม่ผู้ปกครองต่างๆนะครับกำชับน้องๆนะแล้วก็ค่อยๆฝึกอบรมน้องๆดีๆนะพูดให้เกิดความเข้าใจโน้มน้าวให้เขาเห็นถึงความเป็นจริงถ้าปล่อยปละละเลยเนี่ยมันเดือดร้อนถึงผู้ปกครองพ่อแม่พี่น้องต้องเสียเงินเสียทองเดือดร้อนกันไปหมดนะและตัวเองก็เสียประวัติไปด้วยไอ้เรื่องเกเรแบบเนี้ยผมเองก็ผ่านมาแล้ว ผมผ่านมานะฮะแล้วผ่านมาหนักกว่านี้ด้วยเห็นตัวอย่าง ดีๆเราก็เอาตัวอย่างที่ดีๆนะครับเราเปลี่ยนความเกเรของเราเนี่ยไปให้เกิดประโยชน์นู่นครับไปสมัครเลยถ้าว่าเก่งจริงตีกันเนี่ยไปสมัครที่โรงเรียนทหารพรานเลยหรือไปที่ทหารพรานกองทัพภาคเนี่ยไปปฏิบัติตรงนั้นให้มันตายตรงนั้นมันเจ็บตรงนั้นนะครับมันเกิดประโยชน์ตายแล้วธงชาติคุม ดีกว่าที่จะมาห้ำหั่นทำร้ายสร้างความเดือดร้อนวุ่นวายให้กับสังคมนะครับอันนี้ก็ผมเป็นคนพูดตรงๆนะฮะแต่ว่าสภาวะจิตของผมเนี่ยมีความรักความเมตตาทั้งหมดแหละนะฮะในสิ่งต่างๆที่ผมนำมาพูดเนี่ยมันก็สามารถที่จะนำไปใช้ให้มันก่อประโยชน์ได้ทั้งหมดเรื่องของความเมตตาฝึกกันให้มันเคยชินแล้วเราก็จะสามารถปฏิบัติธรรมะข้ออื่นๆไปได้อย่างสบายๆเลย ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดติดตาม ทุกๆวันก็จะนำเรื่องราวต่างๆเล็กๆน้อยๆคาถาอาคมเกร็ดความรู้ นำมาพูดคุยแบ่งปันท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่น้องของเราที่มาพบนะครับท่านที่มาพบใหม่ถ้าชอบสไตล์แนวนี้ก็กดติดตามกันไว้จะได้รับชมคลิปใหม่ๆครับ มีหลายท่านครับที่ทำช่อง YouTube นะครับเป็นครูบาอาจารย์บ้าง นะทำสอนเกี่ยวกับเรื่อง YouTube บ้างท่องเที่ยวบ้างก็มาติดตามรับชมรับฟังเหมือนกันแล้วก็มีหลายท่านที่เป็นแม่หมอที่กดติดตามอยู่นะครับก็ขออนุโมทนากับทุกๆคนเลย นะทุกๆคนเลยและส่วนใหญ่ก็ย้ำอีกนิดนึงผู้ที่เข้ามาเรียนเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ว่าทำช่องทำสาระอะไรหรอกนะครับเขาก็ทำช่องหลอกๆอวตารขึ้นมาแล้วก็เอาไว้ปั่นป่วนตามช่องต่างๆก็ขอให้งดในการปฏิบัติสิ่งนี้เสียนะครับแล้วมันจะก่อประโยชน์ถ้าเรายังไม่มีกำลังใจในการทำความดีก็ควรจะหยุดระงับในการทำความชั่วนะครับเขาเรียกกุ้ยกระจอกคีย์บอร์ดเลิกปฏิบัติหน้าอับอายครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ